อู้ ลุยงานต่อลุยงานต่อมือนี้ อ่ะสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหมีน้อยรถเกี่ยวครับพี่น้องผม อ่ะมือนี้นะครับผมคลิปนี้โอ้ มีโอกาสนะครับผมได้มาถ่ายคลิปเองครับ <laughs> อ่า สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับเด้อมือนี้หน้างานครับผม หน้างานอยู่แถวกันทราลมครับผมพี่น้องโอ้ อ่ะมือนี้ก็ซีแมนเบิดละครับมือนี้น่าจะอยู่นี่ เบิดมือครับ นะครับหน้างาน อันนี้อยู่กับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับผม อ่า สับ control โดย นายอัพครับผมเป็นหนองไส้ครับผม ลูกหลานเอามา เกี่ยวไหม <laughs> มาสมัครไหมนะครับผม อ่ะถือว่าฝีมือบ่ธรรมดาครับ ในการขับ ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียว โอ้เขางามๆหนาๆนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับผมมื้อนี้ อยู่กับเจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro สับ control โดยนายอัพ โอ้ได้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปเองพี่น้อง บ่ว่างบ่ว่างนะครับผู้ แล่นหน้าแล่นหลังนะครับผม เออเออจวดจวดเลยจวดเลย อ่ะก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับสอบถามผมมานะครับผม รถคันใหม่ของหมีน้อยนะครับผม ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro คันนี้นะครับผมแต่งหยังแน่นะครับผม อันนี้ก็เดิมๆนะครับผมเพิ่มเติมคือเกียวดันพันไร่สูตร ดันลั่นทุ่งนะครับของอูประสิทธิโชคการช่างนะครับ แล้วก็ ทดสเตอร์แล้วก็ตู้เบานะครับผมเป็นสูตร ทางอูประสิทธิโชคนะครับ อ่า ให้เบิ้งสเต็ปในการดันเข่านะครับ ก็เฮ็ดอยู่แค่นี้นะครับผมพี่น้องก็ถือว่าโอเคนะครับดันดีนะครับผม สำหรับเกียวดันของ อูประสิทธิโชคนะครับผม บริหารงานโดยเจรัตนะครับผมใครสนใจนะครับอยากได้เกียวดันไปใส่นะครับผมอ่าหรือสิครบเซตขยายปากก็ได้นะครับผมก็ติดต่อมาทางหมีน้อยได้นะครับผม อ่าบอกว่า มาจากหมีน้อยรถเกียวนะครับผมเจรัต ลดให้เป็นพิเศษนะครับผม อ่าเบิ่งสเต็ปการทำงานนะครับผม หรือว่าดันเข่าดีนะครับ โอเคเลย กะบ่มีปัญหานะครับผมใส่มาแล้วดันเข่าดี สุดยอดนะครับผมสำหรับเกียวดัน พันไร่ เกียวดันพันไร่นะครับรุ่นดันลั่นทุ่งนะครับจากอูประสิทธิโชคการช่างเนาะพี่น้องเนาะ นะครับใครสนใจนะครับผมอยาก ใส่เกียวดันนะครับก็ติดต่อมาทางหมีน้อยได้นะครับผมเนาะ นะครับแล้วก็ไปบอกเจรัตเด้อว่า หมีน้อยรถเกียวแนะนำมานะครับผมเดี๋ยวเจรัตเพิ่นจะ มี ราคาลดพิเศษให้นะครับผม ลงได้บ่เฮ้ย ฮะ ลงทางไหนวะ นี่เด้เฮ้ยทื่นลงนี่เลยบ่ได้วะ ต่ำอยู่เด้ เออลงนี่ลงนี่ บักจกกับบ่มีบาน ลงนี่เด้อ อ่ะ แล้วไปแล้วงานหนึ่งพี่น้องอืม อาจสิงานบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่างานนี้เออโอเคอยู่งานนี้ต้นไม้ก็บ่มี งานนี้โอเคนะครับผม ได้ปะ อีกขั้นหนึ่งนะครับอีกขั้นหนึ่ง ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัทนะครับผม ที่ผมขยายปากนะครับมือนี้ก็แยกแยกกันอยู่นะครับผม <laughs> ไปอีกบ้านหนึ่ง เอามาน้ำกันบ่ได้นะครับ เพราะว่าโอ้พี่น้องสองขั้นกันยัง บ่ทันงานอยู่จักสิว่าแนวใด มีแต่ผู้อยากเกี่ยวบานเนี่ย ก็เลยมือนี้ก็เลยแยกกันนะครับผมเอาขั้นเก่าไป อีกบ้านหนึ่งนะครับทั้งนั้นก็หลายอยู่คือกัน ก็เลยเอาคันใหม่มาลงทั้งนี้นะครับแยกกันอยู่มือนี้ ก็คาดว่าน่าจะ ถ้าบ่เกิดปัญหาอิหยังก็น่าจะดันได้ยาวๆอยู่ครับผม ประมาณห้าทุ่มหกทุ่มมีดอกถ้าบ่มีหมอกเนาะ โอ้ นี่นะครับสเต็ปอยู่ประมาณนี้เด้อครับเด้อ <laughs> ขั้นใหม่ของหมีหน่อยมีมี เอฟ ซี หลายคนนะครับสอบถามมาว่าแต่งหยังแน่นะครับผมบ่มีหยังหลายนะครับผมใส่แค่เกียวดันแล้วก็ทดสเตอร์ นะครับแล้วก็ ปรับตู้เบานะครับผมแค่นั้น นะครับ ก็สั่งเด่นมาเฮ็ดให้นะครับจากอู่ประสิทธิโชคการช่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับใครสนใจนะครับอยากจะใส่อยากจะแต่งคืออย่างผมนะครับผมก็ สามารถติดต่อผมมาได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเอ่อบอกว่ามาจากหมีหน่อยรถเกียวนะครับผมเดี๋ยวเจรัตเพิ่นมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี้ครับพี่น้องอ่ะเป็นกำลังใจให้ทีมงานรถเกียว ทุกๆท่านทุกๆทีมงานด้วยครับเด้อนะครับให้โชคๆมั่นๆนะครับผม โอเคเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ